ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 ดิฉัน ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุพรรณี ทองใบ ข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหินโคน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 2 ประวัติส่วนตัว ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุพรรณี ทองใบ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ 1 เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2536 ปัจจุบันอายุ 28 ปี ภูมิลำเนา อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนนิภาสิริ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนหนองกี่พิทยาคม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ เริ่มรับราชการครูเมื่อวันที่ 27 เดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2563 งานที่ได้รับมอบหมาย ด้านการสอน สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 9 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนรายวิชาการป้องกันการทุจริต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนรายวิชากิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนรายวิชากิจกรรมลูกเสือ จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนรายวิชากิจกรรมชุมนุม จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และจัดการเรียนการสอนชดเชย รวมชั่วโมงในการสอน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดิฉันได้จัดทำกำหนดการสอน แผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ ในรายวิชาที่ได้รับมอบหมาย และเอกสารธุรการชั้นเรียนอย่างครบถ้วนและเป็นระบบ ในการจัดการเรียนรู้ ดิฉันได้จัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย จัดหาสื่อต่างๆ ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดแต่ละรายวิชา โดยเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ เกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ ดิฉันเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็น ได้ออกมานำเสนอแนวคิดของตนเอง เพื่อให้ผู้เรียนกล้าแสดงออกและเกิดความมั่นใจในตนเอง ด้านหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 มีนักเรียนจำนวน 6 คน 2. หัวหน้างานห้องสมุด 3. ผู้ช่วยงานทะเบียนนักเรียน 4. ผู้ช่วยงานวิจัยและส่งเสริมวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน 5. ผู้ช่วยงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 6. หัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาตอนปลาย 7. ผู้ช่วยงานส่งเสริมประชาธิปไตยนักเรียน 8. ผู้ช่วยงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านงานที่ได้รับมอบหมายพิเศษ 1. ดำเนินโครงการห้องสมุดมีชีวิต 2. ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2564 3. จัดทำแบบนิเทศการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ 4. จัดทำแบบนิเทศการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ออนไลน์ และ on demand 5. ออกแบบปกและเข้าเล่มเอกสารต่างๆ การปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. ด้านวินัยและการรักษาวินัย ดิฉันได้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยของข้าราชการครู ปฏิบัติตนตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด มาปฏิบัติงานอย่างเต็มที่เต็มเวลาไม่เคยขาดราชการ 2. ด้านคุณธรรมจริยธรรม ดิฉันประพฤติปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ปฏิบัติตนตามจารีตประเพณีของสังคม มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสาทั้งในสถานศึกษาและในชุมชน ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ดิฉันได้นำหลักธรรมของพระพุทธศาสนาสอดแทรกเข้าสู่บทเรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้มีคุณธรรมประจำใจ 3. ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพครู ดิฉันปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครู รักและศรัทธาในวิชาชีพครู เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับศิษย์ในทุกๆด้าน ดิฉันได้ให้ความรู้ ความรัก และเมตตาต่อศิษย์ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ดิฉันปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษาด้วยความเต็มใจ 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต และได้สอดแทรกหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเข้าในบทเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 5. ด้านจิตวิญญาณความเป็นครู และจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ดิฉันมีจิตวิญญาณความเป็นครู และจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีความมุ่งมั่นพัฒนาศิษย์ให้มีความรู้ความสามารถในทุกๆด้าน องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน 1. ด้านการจัดการเรียนการสอนและการบริหารจัดการชั้นเรียน ดิฉันได้ทำการศึกษาสาระ มาตรฐาน และตัวชี้วัด เพื่อวางแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องเหมาะสมกับผู้เรียน ตรงตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในและนอกห้องเรียน มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้เกิดทักษะตามกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ได้จัดหาสื่อต่างๆ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ผู้เรียนมีความสนุกสนานไปพร้อมๆกับการเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้เพิ่มขึ้น และได้ปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอนให้ทันต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand ออนไลน์ และ On Demand โดยการจัดทำใบงานแต่ละรายวิชาให้กับนักเรียน ส่งคลิปวิดีโอ
ใช่ไหมคะ
การทำใบงานหรือชิ้นงานต่างๆให้กับนักเรียนได้ศึกษา
แบบนี้แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัด
และสอนออนไลน์โดยการวิดีโอคอลกับนักเรียน
ใช้กรรไกรตัดตามขอบ แล้วพวกเราระบายสีจำนวนเฉพาะไปแล้ว
ติดตามการส่งงานการเรียนของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ 2. ด้านการพัฒนาตนเอง ดิฉันได้มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ โดยการเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการศึกษา การอบรมออนไลน์ เพื่อศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ 3. การทำงานเป็นทีม ดิฉันได้ให้ความร่วมมือในการทำงาน และการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ กับคณะครูอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ โดยยึดหลักการทำงานเป็นทีม มุ่งมั่น ตั้งใจปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ดิฉันมีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรม ตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ด้วยความมุ่งมั่น ตั้งใจ และเต็มใจปฏิบัติ เพื่อให้งานทุกอย่างสำเร็จตามวัตถุประสงค์ 4. ภาษาและเทคโนโลยี ดิฉันได้นำเทคโนโลยีรูปแบบต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ ได้จัดทำข้อสอบกลางภาค และดำเนินการสอบกลางภาคผ่าน Google Form และได้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน เช่น การประชุมต่างๆ ผ่าน Google Meet และได้นำเทคโนโลยีไปใช้กับงานอื่นๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามที่ได้รับมอบหมาย ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูง หากมีข้อผิดพลาดประการใด ดิฉันขอน้อมรับไว้ และจะนำไปแก้ไขและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบคุณค่ะ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย